สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสลามให้ขายกันนะคะ นี่นะคะเป็นสลามนะคะ บอกสูตรไม่ได้นะคะ แต่แผ่แล้วออกมาเป็นสีใสนะคะ นี่นะ นี่นะคะ สลามสูตรนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ นี่ นี่เลย นี่นี่ นะคะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นสูตร แป้งโยคี สูตรผงซักฟอก หรือสูตรน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ เราทำให้ได้หมดนะคะ สลามสูตร สลามสูตรที่เราขายไม่ได้ก็คือบอแลกกับผงสีจันทร์นะคะ เพราะว่าเราไม่มีบอแลกนะ มันหาซื้อยาก ผงสีจันทร์ก็แพงนะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อคุยในไลน์ได้เลยนะคะ สามารถคุยในไลน์ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ตามที่ให้ไปเลยค่ะ นี่นะ จะสั่งซื้อนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองร้อย นะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าจะเอาสูตรอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ